พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งตำส้ม เบิ่งพี่น้อง ตำส้มตีนไก่ใส่หอยเชอรี่นะคะ
จ้า
ใส่หอยเชอรี่ นี่นะ ผู้สาวขอนแก่นเพิ่นว่า หอยบ่กินนะ กินแต่ตีนนะคะ กินแต่ตีน
หอยไม่กินค่ะ หอยไม่กิน กินแต่ตีนค่ะ
ค่ะ
ชอบตีนค่ะ ไม่ชอบหอย
ค่ะ เพิ่นบ่ชอบกินหอยพี่น้อง เดี๋ยวพี่ใบสิกินหอยนะคะเพื่อนพี่น้อง เพิ่นชอบกินแต่ตีนนะเพื่อน
ตีน เนาะ ตีนค่ะ ตีน
ตีน ตีน ตีน ตีนไก่เด้อพี่น้อง ตีนไก่นะพี่น้อง ไก่ ตำซั่วตีนไก่นะคะ
นะคะ ตีนใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย ลูก
ตีน ตีนใหญ่ ตีนใหญ่พี่น้อง เบิ่ง
อวบ เบิ่ง อันค่ะ
อวบมากนะคะเพื่อนๆ เบิ่ง เบิ่ง
หอยก็ใหญ่ค่ะ แต่ไม่เอาค่ะ
หอยก็ใหญ่พี่น้อง หอยเชอรี่ก็ใหญ่ แต่ว่าเพิ่นบ่กินนะคะ เออ นะ เบิ่งว่า
Thank you.
เลิศนะคะ เลิศมากพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ
อย่าลืมปิดนะคะ
ตำซั่วตีนไก่เด้อพี่น้อง ตำซั่วตีนไก่ใส่หอยเชอรี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ มา มา